เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดินเหมือนอย่างนางเชิญพระแสงสำอางข้างเคียงเขาสูงฟูงหงลงเลียงเลืองร้องซ่องเสียงสำเนียงน่าฟังวังเวงกลางไผ่ไก่ขันบรรเลงฟังเสียงเพียงเพลงซอเจงจำเลียงเวียงวังยุงทองร้องกระโต้โหดังเพียงของของระฆังแต่สังการสดานขานเสียง สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับมาดามป้าแต้ง Finland เนาะท่องอาญานเสียงไม่พอไม่พอก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเว้ยคิดฮอตคิดถึงตอนเป็นเด็กนะคะชอบท่องอัคยานนะคะแต่ก็เสียงไม่ให้เนาะวันนี้นะคะ ออกอยู่นอกบ้านนะคะมานะคะอากาศไม่ดีค่ะวันนี้มีแสงแดดนะคะพี่น้องค่ะก็เลยจะมานะคะดันหิมะเนาะเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยฝนฝนมั่งหิมะมั่งนะคะก็ตกมาเอ่อมากพอสมควรก็แทบทั้งวันนะคะ อ่าก็เลยมันเกิดอาการแข็งเนาะเกิดอาการแข็งก็ลองมาดูว่าว่านะคะว่าจะดันได้ขนาดไหนเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะร่างกายก็ไม่แข็งแรงละด้วยวัยนะคะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะมาชมกันค่ะนะคะ จ้ะพี่น้องจ้ะ ป้าแต้งจะจะเอาอันนี้นะคะ ดันนะคะ ดันได้ทีละน้อยจ้ะพี่น้องจ๋าดันได้ไม่มากเนาะ เพราะมันจะหนักต้องใช้แรงค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้นะคะ ก็ดันหิมะไปยังไม่ทันเสร็จนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะ ขอพักหน่อยนึงเนาะตะวันก็จะเริ่มคล้อยแสงก็จะเริ่มหายในที่สุดนะคะ เดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วค่อยไปทำต่อนะคะ อันนี้ก็ทำตามสถานการณ์ปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ที่ไหนไปที่ไหนก็จะมีแต่หิมะอย่างนี้นะคะ มีแต่หิมะหนาวหนาว เนี่ยพี่น้องจ๋า นะคะ เยอะจริงๆค่ะ เวลาจะอาบน้ำนี่ก็ต้องซาวน่านะคะลำพังจะมาเปิดน้ำอาบนี่ไม่ได้นะคะ พี่น้องต้องซาวน่าคนที่นี่เขานิยมซาวน่าเนาะป้าแต้งก็จะซาวน่า เหมือนกันนะคะ ก็ อาทิตย์นึงก็จะซาวสัก สองสามวันเนาะ อากาศเย็นค่ะ วันนี้อากาศลบลบสี่องศานะคะลบสี่องศาก็ถือว่าไม่หนาวมากนะคะก็ยังทนอยู่ไหวเนาะ โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากนะคะช่องเล็กๆของมาดามป้าแต้งไว้ด้วยนะคะ แล้วป้าแต้งจะหาคลิปดีๆสั้นๆนะคะ มาแบ่งปันพี่น้องให้ได้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบายมามามาพี่น้องมา มาเล่นหิมะด้วยกันจ้ะ